สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เก็บเห็ดกับยายหวีมาเก็บเห็ดหิมะพี่น้องเพีย มาพ้อพี่น้องเบิ้ง พี่น้อง ไต่ขอนแมนหมดเลยจ้าพี่ แมนหมดเลยจ้าพี่น้อง พุ้น ยาวไปฮอดพุ้นพี่น้อง ยาวไปฮอดพุ้นเลย ลงรถได้ก็มีเห็ดเลยจ้าพี่น้อง นี่เห็นไหมจ้านี่ พี่เราไปได้ไหม นี่จ้าพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันทรงตัวยากจ้าพี่ <coughs> จ้า งามๆ พี่น้อง เพีย พี่น้องเบิ่ง งามบ่จ้าเพีย อู้ พี่น้อง เต็มขอนเลยจ้า พี่น้อง เพีย เก็บจ้าพี่น้อง เก็บ เก็บจ้า เห็ดนางรมพี่น้อง พี่น้อง ฉันเอาถุงมือมาอยู่ ลืมใส่อีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ จ้าพี่น้อง อู้ย อ่อนๆ พี่น้องเบิ่งจ้าเพีย อ่อนจ้าพี่น้อง นางรมอ่อนๆ เลยจ้า เต็มขอนพี่น้อง โอ้ย ข่อยกับมือเย็นมือแข็ง พี่น้องเบิ่ง เห็ดนางรมน้ำแข็งพี่น้อง <coughs> เพีย โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย มันทรงตัวยากพี่น้องเบิ่ง หม่องขอนอยู่จ้า มันทรงตัวยาก กิลาไปด้า ไปด้า มันทรงตัวยากจ้า เห็นบ่พี่น้อง ฮัลโหล Ja? <laughs> Austernseitling heißt das. Austernseitling. Genau.
Jetzt bei Frost?
Ja? Kira, komm hier. So. จ้าพี่น้อง เมื่อกี้ฝรั่งเพิ่นถาม เพิ่นเข้ามาเบิ่งนำฉันจ้า <coughs> เพียพี่น้องเบิ่ง <coughs> เพิ่นถามนำฉันเมื่อกี้นี่ จ้าพี่น้อง พี่งามๆ เลยพี่น้อง งามๆ อ่อนๆ จ้า อุ้ยเพีย ค่อยๆ กีฬานี่เวกเวนเมีย ไปด้า อู้อ่อนพี่น้อง ฉันมาตอนอันเก็บตอนอัน มันอันเป็นน้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมันอ่อนๆ อยู่ เพีย อ่อนๆ จ้า เอาไปพี่น้อง เฮ็ดน้ำแข็ง จ้าพี่น้อง สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ ขออภัยพี่น้องฉันเลย Weiter, weiter, nicht weg von mir. เขาเจ้ามาย่างป่าพี่น้อง ย่างป่า เพิ่นก็มาพ้อเต็มขอนเลยจ้าพี่น้อง อันนี้งามพี่น้อง งามคักจ้านี่ ต่อจ้าพี่น้อง อันนี้มาเก็บเอาจ้า ค่อยๆ เก็บเอา อันใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย เห็ดน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย สุดยอดจ้า เดี๋ยวเด้อ พ่อใหญ่ อันนี้คือจังเห็น อู้ จังใดจังสิเก็บเอาไปเบิดพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ค่อยๆ เป็นค่อยไปพี่น้อง พี่จ้า งามๆ จ้าพี่น้อง เห็ดน้ำแข็งจ้า พี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง เก็บยาก เห็ดน้ำแข็งพี่น้อง จ้า เสียดายเนาะพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งจ้า แต่ว่าก็เอาไปอยู่นะ โอ้ งามเลยพี่น้อง พ่อใหญ่ทอสันมาส่งจ้า ลงรถได้กะอัน พ้อเห็ดเลยพี่น้อง โศกๆ มันๆ เนาะ พี่น้อง เบิ่ง อู้ อ่อนจ้า ไปพี่น้อง พี่น้องจ้านะ ทางพี้เดี๋ยวนี้บ่พี่น้อง อู้ ทางพี้ก็เต็มพี่น้อง เพี้ย พี่น้อง ฉันต้องไปอยู่ทางพุ้นจ้า เดี๋ยวเด้อ ปิดกล้องไว้ก่อนพี่น้อง ปิดกล้องไว้ก่อน กีฬาไปด้า พี่น้อง เบิ่งทางพี้จ้า เบิ่งทางพี้ เต็มขอนจ้าพี่น้อง เพี้ย พี้ทางพุ้นอีกพี่น้อง พี่จ้า เพี้ย แม่นเบิดจ้าพี่น้อง กีฬาไปด้า โมเมนต์ โมเมนต์ หนาวนั่นก็หนาวพี่น้อง อู้ พี่น้องเพี้ย เต็มขอนจ้า เต็มขอนเพี้ย เต็มขอนพี่น้อง เพี้ยเบิ่งจ้า เพี้ย มันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง อ่อนๆ พร้อมนะจ้า เอาพี่น้อง เอาจ้า เอา ฟาดพี่น้องเบิ่งเพี้ย ทางใต้เพี้ยแม่นเบิดพี่น้อง โอ้ เพี้ย ทางใต้เพี้ยแม่นเบิดจ้าพี่น้อง เสียงเดียวมันกรอบเนาะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดน้ำแข็ง เอายากจ้า เอายาก เบิ่งเพี้ยพี่น้องเบิ่ง ปาดพี่น้องเบิ่งจ้า เบิ่งนำข่อยนะเพี้ย กล้อง กล้องพี่น้อง กล้อง โอ้ย เต็มขอนพี่น้อง เอา โศกๆ หมานๆ จ้า เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยก่อนพี่น้อง กีฬาไปด้า พี่น้องถ่ายรูปจักหน่อย จ้าพี่น้อง ต่อจ้า โอ้ พี่น้อง จังได๋สิเอาเบิดพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันเอายากจ้า <coughs> เพี้ย เพี้ยพี่น้อง งามๆ จ้า กีฬาไปด้านะ งามเลยพี่น้อง เพี้ย โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ฉันว่าสิมาตั้งหลายมื้อแล้วบ่มีคนมาส่งพี่น้อง ป่านี่มันไกลบ้านจ้าพี่น้อง เห็นบ่ แม่นเบิดพี่น้องเพี้ย โอ้ มันเอายากพี่น้อง เห็ดน้ำแข็งจ้าพี่น้องเพีย ป๊าด เลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ เลือกเอาจ้า ฉันสิปล่อยไว้จักหน่อย อุ้ย คือพูดกับแม่นเบิดพี่น้อง สิเห็นบ่ เพียพี่น้องเบิ่ง เพีย เต็มเลยจ้าพี่น้อง ป๊าด เพียเต็มเลย พี่น้องเอาใส่จั่งซี้เด้อ มันเอายากพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งจ้า ฉันก็เว้าอยู่ดูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> พี่ค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้อง พี่ทั้งพี่ก็ได้ ถ่ายพี่น้องมันก่อน ฉันยังสิเก็บอีกอันพี่น้อง เพราะว่าเอาไป มันเอายากพี่น้อง เพราะว่ามันแข็งจ้าพี่น้อง เบิ่งเพีย มันจั่งสิออกได้อีกอยู่นะจ้าเพีย เบิ่งพี่น้อง ประมาณนี้จ้า กีฬากันหนาวพี่น้องพุ้นน่ะ ก็งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง ของมันเอายากพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำแข็งพี่น้อง เอาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน จะเอาไปแค่พอกินนี่ก่อนจ้า เพราะมันเป็นน้ำแข็งไงพี่น้อง มันเอายากโพด พุ้นน่ะ หลายเติบอยู่นะ ฉันได้ไปถุงหนึ่ง ถุงบักใหญ่แล้วพี่น้องพุ้น เบิ่งจ้า พี่น้องเบิ่งทางใต้พุ้นก็สิแม่นอีกนะจ๊ะ อยู่ทางใต้พี่น้อง พี่ละมึงเว้นนะ หมุนมาพี่น้อง พาพี่น้องมาหมุนจ้า มาหมุนพี่น้องเบิ่งพี่ เดี๋ยวเด้อ บ่เห็นนำเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ต่ำจ้า มันอยู่ต่ำ เดี๋ยว แม่นเบิดงามๆ มันอ่อนเลยสวยเด้อพี่น้อง ปิดกล้องก่อน ค่อยหมุนออกบ่ได้พี่น้อง พี่น้องเห็ดอินุกิก็ออกจ้า แต่ว่าออกหน่อย ออกหน่อยๆ จ้า ออกบ่หลายๆ เทื่อ ไปย่างไปต่อพี่น้อง ย่างไปต่อจั่งมาเก็บเอางวดหน้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง มันเก็บยากจ้า ยังหลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ ฉันเอาไปบ่หมดจ้าพุ้นน่ะ พี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วจ้า นี่จ้าได้เต็มกะละมังใหญ่ๆ สิเลยพี่น้อง ฉันเอามาบ่เบิดจ้าพี่น้องเห็นบ่ เอามาบ่เบิดจ้า จะมาลวกกินกับซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง นึ่งกินบ่แม่นลวกจ้า เดี๋ยวสิขอทำความสะอาดพี่น้อง นี่จ้า ยังเป็นน้ำแข็งอยู่แหมพี่น้อง ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะจ้า ฉันก็เลย มันเอายากพร้อมแล้วมันหักเห็นบ่ เสียดาย เอาบ่หมดพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวรอให้มันเย็นกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง มีพ่อใหญ่ฝรั่งอะแล่นเข้ามาเบิ่งนำฉันว่าเห็ดอีหยัง ลาวรู้จักเห็ดอยู่จ้า พ่อใหญ่นั่นก็ได้ พุ้นน่ะ งามๆ เลยพี่น้องเบิ่งจ้า เอาบ่หมด เดี๋ยวสิกลับไปเอาอีกจ้าพี่น้อง นึ่งข้าวไว้เรียบร้อยพี่น้อง สิกินกับซุปหน่อไม้ส้ม สินึ่งเห็ด กินกับซุปหน่อไม้ส้มจ้า นึ่งเห็ดแซ่บๆ เนาะ ใส่ในบักงาพี่น้อง จ้าพี่น้อง พี่น้อง ฉันสิไปเอาอีก อย่าว่าฉันเด้อพี่น้องเด้อ ฉันสิไปเก็บเอาอีกจ้า ฉันเสียดายอยู่ มันมีแต่อันอ่อนๆ แหมพี่น้อง พี่ล่ะ เห็ดอ่อนๆ อยู่แหม พี่ล่ะ เต็มกะละมังใหญ่เด้อพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ เอามางวดนี้ อัน สิเอามาฟรีซไว้อีกจ้าพี่น้อง สิเอามาฟรีซไว้ใส่ต้มยำแซ่บๆ พี่น้อง มันอ่อน อ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยจ้า โทรศัพท์ก็โทรบ่ได้พี่น้อง มันเย็นแหม ประมาณ -2 องศานี่ละมั้ง พุ้นน่ะ มันเป็นน้ำแข็ง หิมะลงละจ้า เมื่อคืนนี้เนาะ นี่จ้าพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้อง มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ อันยายวีนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า จ้าพี่น้อง มาฮอดบ้านจ้า ฮอดบ้านแล้วนี่ พี่น้องอย่าว่าเด้อจ้าเด้อ เอามาบ่เบิด ฉันสิกลับไปเอาอีกอยู่จ้า มันเต็มขอนเลย กำลังอ่อนๆ พร้อมดอกมันแข็งดอก อัน พอเฮาหักแกะจั่งซี้นะจ้า มันอันนั้น มันได้หักถิ่มเบิด เสียดาย ฉันก็ได้มาส่ำนี้จ้าพี่น้อง เต็มขอนเนาะ โอเคนะจ้าเนาะ จ้าพี่น้อง หม้อก็ฟดบกๆ แล้วนะจ้าเนาะ ฉันทิ้งตะไคร้ลงไป ใส่เกลือดอกผงชูรสหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้อง จ้า เห็ดเฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง ต้มเลยจ้า สิกินกับซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง จ้า เห็ดเก็บมาใหม่ๆ มันหวานพี่น้อง เห็ดเก็บมาใหม่ๆ มันหวานจ้า หวาน เอาไปแช่เย็นกันอัน ก็บ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้อยู่พี่น้อง ใส่ต้มยำแซ่บเลยพี่น้อง เห็ดอันนี้ ใส่ต้มหยอกต้มยำแซ่บจ้า มันก็เห็ดบ้านเฮาล่ะ แต่ว่ามันอันดอกใหญ่กว่าซื่อ ฉันคิดว่าภูมิ โอ้ อันนี้ล้างบ่หล่อนพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอาอีกก่อน ขี้เหงื่อพี่น้อง นอกน้ำแข็งเนาะ เห็ดนอกน้ำแข็งพี่น้อง จ้า ต้ม ต้มจักหน่อยจ้ะพี่น้อง พี่น้องสิต้มหรือสินึ่งก็ได้จ้า ฉันลืมผักอีตู่พี่น้อง บ่ใส่หัวละ ใส่ตะข่าไปก่อน ใส่อันตะไคร้ไปก่อน ส่ำนี้ไปก่อนจ้า นี่ต้มพี่น้อง ต้มกินกับซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องนี่จ้า นี่พี่น้อง ประมาณส่ำนั้นล่ะพี่น้อง อันนี้ถ้าบ่เบิดก็สิเอาไปนอกน้ำอีก ไปนอกน้ำอันแข็งไว้อีกจ้า ใส่ตู้เย็นแช่แข็งไว้ กินผู้เดียวมันบ่เบิดพี่น้อง แล้วก็ซุปหน่อไม้ส้มอีกจ้าพี่น้อง มากินกับซุปหน่อไม้ส้มเฮาพี่น้อง แล้วก็มีผักสลัดจักหน่อยอยู่พี่น้อง ฉันกินกับซุปหน่อไม้ส้ม นึ่งข้าวเหนียวเนื้อทอดจ้าพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวเนื้อทอด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ทอดเนื้อแดดเดียวพี่น้อง กับข้าวเหนียวเฮาจ้า มาเด้อพี่น้อง ใผอยากกินนำน่ะ ข้าวเหนียวเรียบร้อยพี่น้อง ฉันไปย่างกับกีฬามาแล้วจ้า นี่จ้า เนื้อทอด เนื้อทอดพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มใส่ในบักงาพี่น้อง หอมๆ เลยจ้า ฉันบ่ได้เฮ็ดพิธีเบิ่งอะ เบิ่งว่าฉันไปเก็บเห็ดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นคลิปมันยาวจ้า น่าหอมแซ่บพี่น้อง เห็ดอันนี้ ต้มสุกจักหน่อยจ้า แล้วสิได้กิน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ฉันนำแน่เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดกับยายหวีจ้าพี่น้อง ต้มเห็ดนางรม กินกับอันซุปหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง โอเคจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า